โดยออสเตรียเป็นประเทศที่ค่อนข้างสวยงามค่ะพี่น้องคะมีทั้งภูเขาแม่น้ำน้ำตกเยอะแยะเลยเลยมีคนหลังบ้านมาถามแม่บ้านว่าถ้าไปเที่ยวที่นู่นค่าเช่าห้องต่อวันแพงไหมนะคะเนาะแล้ววันนี้แม่บ้านก็จะมาพูดถึงค่าเช่าให้ฟังนะคะสำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวพี่น้องคะเหมือนโรงแรมที่อยู่แถวบ้านแม่บ้านต้องจองนะคะเนาะหกสิบยูโรต่อวันก็ประมาณสักจองล่วงหน้านะคะสักห้าหกเดือนประมาณนั้นนะคะเนาะแต่ถ้ามาแบบกระชั้นชิดก็จะแพงขึ้นประมาณวันละร้อยกว่ายูโรนะคะพี่น้องคะตกวันนึงก็ประมาณ สี่พัน สามพัน สี่พัน กว่าบาทนะคะเนาะแต่ถ้าใครจะ booking เป็นเดือนพี่น้องคะก็ค่อนข้างจะถูกลงมาหน่อยนะจ๊ะเนาะก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะเช่าแบบไหนอยู่โซนไหนนะคะถ้าโซนของแม่บ้านที่เห็นมาเลยและเคยเช่ามาก็อยู่ประมาณสักสี่ห้าหกร้อยยูโรต่อเดือนนะคะพี่น้องจ๋าก็ไม่แพงนะถ้าเช่าเป็นเดือนพี่น้องจ๋าแต่นั่นแหละคุณจะต้องมีประกันให้เขาด้วยนะคะเนาะสำหรับโซนนี้แม่บ้านบอกได้เลยว่ามาคุ้มจริงค่ะเพราะบ้านแม่บ้านอยู่ค่อนข้างที่จะโซนเป็นโซนท่องเที่ยวเลยนะจ๊ะเนาะหน้าหนาวก็คือว่านี่แหละค่ะจะมีรถบัสรถทัวร์เข้ามาเที่ยวสกีเที่ยวเล่นไอซ์สเก็ตกันเยอะแยะเลยแล้วก็หน้าร้อนก็จะมีคนมาดูภูเขาภูเขาสูงๆนะคะนะภูเขาสูงๆมาขี่รถชมวิวนะจ๊ะแม่บ้านบอกเลยว่าใครมาอยู่ยุโรปน้อยคนนักที่จะไม่ค่อยได้มาเที่ยวออสเตรียนะคะเนาะเพราะเป็นจุดเป้าหมายของคนเที่ยวในยุโรปเลยรวมทั้งเอเชียประเทศไทยเราด้วยนะคะก็มีสาวกนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันเยอะเลยนะคะเนาะวันนี้แม่บ้านก็แค่บรรยากาศการมากวาดหิมะนี่แหละค่ะงานช่วงหน้าหนาวที่เราต้องทำถ้าเรามีพื้นที่ส่วนตัวค่ะพี่น้องคะเราต้องออกมากวาดหิมะวันนี้แม่บ้านกวาดคนเดียวไม่ไหวเลยต้องให้เพื่อนบ้านมาช่วยไถให้จ้า